สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ นี่มะม่วงพี่หอมดองแล้วนะคะ เนี่ย เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปูนแดงนะคะ ปูนเคี้ยวหมากของคนแก่ จะเป็นเกลือ ก็น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกมะม่วงกันเลยนะคะ อันนี้มันเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะ ดองก็ไม่ค่อยมีคนกิน ก็เลยเอามาทำแช่อิ่ม นี่พี่หอมจะทำแบบธรรมชาติเลยนะ ไม่ใส่สีแล้วก็ จากนั้นเราจะมาผ่า เม็ดไม่ใหญ่ เดี๋ยวพี่หอมจะฝานเอาให้หมดเลยเนื้อเนี่ยเสียดายมัน ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ก็สีสวยนะเดี๋ยวอันนี้พี่หอมจะเอาไปล้างก่อนนะคะให้เขาหาย กลิ่นดองนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำปูนใสนะคะเห็นไหม มันก็จะมีสีชมพูอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็น้ำใสๆจะอยู่ข้างบนนะคะ จากนั้นพี่หอมก็จะเอามะม่วงที่เรา หั่นแล้วเราไปล้างแล้วนะคะ เราจัดเรียงไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอา น้ำปูนใสนี่ค่ะ เทลงไปเลยนะเราจะแช่น้ำปูนใสสักประมาณ20 นาทีนะคะ20-30 นาที มันก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่สูตรบางคนเขาก็ดองน้ำปูนใสก่อน แล้วก็มาทำเลยนะคะอันนี้พี่หอมจะตั้งทิ้งไว้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ มาค่ะช่วงที่เรา แช่มะม่วงไว้นะคะเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันนะคะหอมมะม่วงพี่หอมนี่1 กิโลนะคะใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนะ เราก็จะใส่ไปเลยนะ ครึ่งกิโล นี่ค่ะก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเกลือนะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะเปิดไฟเลยนะคะ จะคนให้น้ำตาลกับเกลือเขาละลาย เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่าน้ำตาลกับเกลือเขาละลายนะคะ เขาเริ่มละลายแล้วนะคะพี่หอมก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เขาเดือดให้เขางวดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะปิดไฟแล้วก็จะพักให้น้ำเชื่อมเขาเย็นตัวลงนะคะ หลังจากแช่น้ำปูนใสแล้วนะคะพี่หอมก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะคะ เนี่ย เอามาพักไว้ที่กระชอนนี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามาเรียงใส่กล่องนะคะ เนี่ยน้ำเชื่อมเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเชื่อมนี้ราดลงไปเลย ราดให้ท่วมมะม่วงเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ มาค่ะ วันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะ พี่หอมเอาออกจากตู้เย็นมานะคะ มะม่วงแช่อิ่มที่เราแช่เมื่อวานนี้นะ จะเอามา ขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติเลยนะ คือพี่หอมไม่ได้ใส่สีอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ